สวัสดีครับคุณ
มนต์พระรามวันนี้ป้องกันแชมป์กี่ครั้งแล้วป้องกัน
อันนี้ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามนะครั้งแรกป้องกันใคร
ที่สามครับ
แล้วก็มา ไอ้น็อตใหม่
จิรวัตร
อ๋อแล้วก็น็อตใหม่นี่คือครั้งที่สองไม่เจอกัน อ๋อแต่ว่าไอ้รอบรอบนู้นไม่ได้เช็คไม่ได้ป้องกันแชมป์แต่รอบนี้ป้องกันแชมป์นะร้อยสองเมื่อเช้ามาเกินไม่เท่าไหร่
เกินปอนด์หนึ่งครับ
สบายสบายก็ซ้อมอยู่กับอาจารย์
สุรัตน์
เหมือนเดิมนะกี่วันรอบนี้ซ้อมมา
เดือนกว่าได้
ของเรานี่เข่าหรือฝีมือหรือยังไง หรือว่าแล้วแต่ได้หมด เข้ามายังไงก็
น่าจะ
ได้ทุกแบบ
ฝีมือเดินได้นิดหน่อยครับ
ไอ้นะหลักๆเราเป็นพื้นเพเป็นมวยเข่าหรือมวยอะไร
มวยฝีมือ
ฝีมือนะชกมาตอนนี้รวมๆเท่าไหร่ได้
สี่สิบครับ
สี่สิบกว่าไฟต์ก็ถือว่าเยอะกันนะสามไฟต์ล่าสุดผลงานเราเป็นไง
ชนะน็อตใหม่ชนะจิรวัตรแพ้คะแนนจิรวัตรครับ
คุมกิโลเลยร้อยสิบสองเนี่ย
ร้อยสอง
ไอ้ร้อยร้อยสองกิโลได้
สามสามสี่โลได้
ก็ไม่เยอะนะตึงไหม
อย่าง
สบายคนจังหวัด
ทราบดีครับ
เอาฝากให้ขับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ
โอเคครับ
ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับนี่นี่ดูก่อนทีมงานครับบุรีรัมย์นี่มานู่นพี่หลวงคนเดิมนี่คนนี้ ไม่ต้องบอกว่าใครนะฮะไปเดาเองอ่ะนี่นี่ว่า
ครับผม
น็อตใหม่วันนี้เราเจอกับมนต์พระรามอีกรอบกันนะรอบที่แล้วเราชกร้อยสองไหม
ร้อยสอง
วันนี้ก็ร้อยสองมาเป็นไงเมื่อเช้า
พอดีเลย
พอดีก็ซ้อมอยู่กับเสี่ยฟิวนะปล้ำกับใครมั่งฉลามชนมีใคร
ลามชนพุทธศิษย์พลอยขาว
กี่วัน
สี่อาทิตย์ครับ
เราก็ฝีมือนะชกมวยตอนนี้รวมๆ
ก็เจ็ดสิบแปดสิบครั้ง
เจ็ดสิบสามไฟต์หลังเป็นไงผลงานเรา
ก็แพ้สอง
แพ้สอง
ชนะหนึ่งครับ
ล่าสุดชนะใคร
ล่าสุดชนะคุณหารครับ
ที่
รังสิตครับ
ที่รังสิตนะคุมกี่โลเวทนี้
ก็สามสี่โลสี่
ตึงไหมเวทนี้ตึงไหม
ไม่ตึงพอดีเลย
ร้อยสองแล้วเราชกมากี่ครั้งละ
ไปสองชกหลายครั้ง
หลายครั้งนะเอาคนจังหวัด
สระแก้วครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะ
ก็ฝากแฟนคลับสระแก้วเชียร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอให้โชคดีน้องชายโอเค